แล้วเอาไงเนี่ย
เอาไงก็แพ้ไปดิ
นะ
เอาไงก็แพ้ดิ
โธ่
รออะไร
ไปเร็ว
ช่วยเป็นกำลังใจให้พระพี่เลี้ยงสามนอด้วยนะครับ
ไอเจ
เหมือนเขาสองสามคนเป็นดาราแล้วเราก็เป็นแบบว่า
เออเหมือนเราเป็น
เราคน
คนดูแลเขาอะไรเงี้ย
ค่อย ขับรถอะ
อืม
ชีวิตนี้ไม่เคย PK เลยว่ะเติ้ล
นี่ ขิงด้วยขิง
บอกว่าน้ำมันเมื่อกี้เขาได้ประวานด้วยนะ
ไม่ได้ประวานด้วย
เมื่อวานมันเป็นให้หญิงมัน
เมื่อกี้ได้กาแล็กซี่ด้วยจ้ะ
เดี๋ยวความเร็วขึ้นนะ challenge ความเร็วจะขึ้นนะครับผม ของขวัญคูณ3นะ
อุ้ยเขาเล่นเราแน่เลยอะพี่ป้าจัดการ
พี่ที่รักผมโอ้ย
ป้ายโปรดเลยพี่ป้ายเร็ว
ต้องหมายของขวัญต้อง
ทุกคนที่รักนุ่นแล้วกันนะไม่
นี่ เอาสิเอาสิ
แต้มมันเหรอ
เอาสิเอาสิ
เออเยอะไปเนาะ
ขอใจชื่ออะ
พอใจชื่อ ทุกคน
พี่เลี้ยงสามน้องสู้
น้ำ
daddy โดนลุมช่วย daddy หน่อย
ใครรักนุ่นนะก็
ว่าเอาว่าใคร
เฮ้ย
ได้มาขอบคุณ
ใคร ใครรักพี่แนท
ใครแพ้เลี้ยงเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ต
อุ้ย หมี
โอเคป่ะใครแพ้เลี้ยงเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตนะ
ใครรักกินดาวช่วยอีฟด้วยนะคะ
ระบบนุ่น
ใครรักลุงฟ้ามาช่วยทางนี้นะครับ
ระบบนุ่นเน่ช่วยหน่อย
เฮ้ยลิง
ใครรัก daddy มาช่วยทางนี้นะครับ
แต่ถ้าผมชนะเนี่ยพี่เลี้ยง3คนต้องลุกขึ้นเต้นหมดเลยนะ
เออ
โอ้โห
ก็มาดิครับ
เออเอา
นี่เต้นเพลง
เอา
อ๋อเต้นเพลงตรงเดินไปเดินเดี๋ยวเต้นเพลงเขมรด้วย
โอ้โหตัว
บิงซาดาเมะ
เออพูดได้ด้วยเป็นไง อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย
ทุกคนครับพี่เลี้ยง3นอจะเต้นนะ
ทุกคน
ทุกคนครับ
ใครอยากเห็นน้องฝ้ายเต้นให้ของขวัญพี่ครับ
อยากให้เขาเลี้ยงสามนอต้องอายเขานะครับ
ช่วยหนูหน่อย
ใครที่รักลุงฟ้า
เครื่องสู้
อยากเลี้ยงเต้นอยากเลี้ยงเต้น
เอออย่าเนี่ย
โอ๊ย
เอ้ยอยากเห็นพี่ไฟ
สับ
ช่วยหนูก่อนเดี๋ยวหนูเต้นให้ดู
แต่ถ้าชนะไม่เอาต้องแพ้แล้วเต้น
ถ้าชนะเต้นด้วยไม่เป็นทางการทำโทษไหม
เออนั่นน่ะสิ
นั่นสินั่นสิ
มา
แพ้แล้วเต้นแพ้แล้วเต้น
เอาไปเลี้ยงหน่อยนะครับ
ใครก็ได้
ทีมแม่เครื่อง
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะขอให้ TikTok Star โผล่มาเถอะสาธุ
พี่ป้ายขอไปขึ้นหลัง
ถ้าได้กาแล็กซี่แล้วจะชนะเลยไหม
อุ้ย
ใจเย็น
โอ๊ยไม่เอาอ่ะไม่กล้าขออ่ะ
เลย2 นาที
พี่ป้ายยังได้หรือ
เกรงใจอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าเขาได้การันตี้ชนะเลยคือเขาคิด
เมื่อกี้
จริงเหรอ
ว่าแต้ม
ถ้ากาแล็กซี่มันแต้มมันก็จึงหนึ่ง
เอาเหรอ คุณหลังไม่เป็นอ่ะ
เราก็เล่นไม่เป็นซะด้วยดีนี่เราเล่นไม่เป็นนะ
เฮ้ยทุเรียน
อุ้ยกูดูคนเขาให้เขาบ้านเลยเนาะ
เอ้ย
เจ็ดพันแล้ว
คืออะไร
Oh my god
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กาแล็กซี่อีกแล้วเหรอ
คืออะไรครับ
เขาบอกเขาดีเนาะ
ปกติว่ะ
ไม่มีใครรู้เลย
เมต
แนท
ฝนดาวตกฝนดาวตก
เราเพิ่งขึ้นไลฟ์ครั้งแรกเองนะ
นี่
ถึงใหญ่แล้วนะ
ยิ่งใหญ่เลย
แต่ตอนแรกครั้งแรกพวกผมก็แบบนี้แหละ พวกนี้ไลฟ์ทีไป PK ได้
ฝนดาวตก
5 20
ดาวโต้
20แต้ม
ใครให้อ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วไม่มีใครอยากเห็นไม่มีใครอยากเห็นสามพี่เลี้ยงเต้นมั้งเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้นให้ดูได้จ้ะ
ได้ครับเดี๋ยวลงใน TikTok เลยครับ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเต้นให้ดูใน TikTok เลยครับ
โอ้โห 7,000แล้วเหรอ
เฮ้ย
ลุงฟ้าเดินแน่
เหลือ1 นาทีวะ
แล้วถ้าคุณแพ้คุณทำอะไรเนี่ยคุณแพ้คุณเต้นเปล่า
ผ่านดิ
เออ
เอาตังมาโอนตังมาเดี๋ยว
คุณแพ้คุณเต้นนะ
อืม
ยูส่งให้
เติ้ลไม่ต้องส่งให้พี่เติ้ลไม่เอาพี่ไม่เอาของเติ้ล
อุ้ย
เมื่อกี้ถ้าเกิดเอาค่าที่ให้ของขวัญเอาคืนมา
ฟ้ารอป้าอย่างเดียวนะเว้ยตัว
ลุงฟ้าห้ามปากไม่ได้นะไม่ได้นะ
เออ
อุ้ยป้านะป้า
พีเคอยู่กับเขานะลุงฟ้านะ
อะไรได้ติดต๊อกตาได้อยู่
TikTok กับตาได้อยู่
5 3
ดูขอให้มีคนปาดเยอะเลย
ทุกคน โอ้โห เพิ่งเล่นครั้งแรกเองมาอย่าง
ห่างกันเจ็บเจ็บกันก่อน
ของตกสตาร์
จะมีคนปาดหรอไหมคือปาดที่พี่เลี้ยงหน้าหายไปเลย
มันก็ขอ
ได้พี่ฟ้าได้แน่
TikTok Star คืออะไร
นะเอาเนี่ยนี่คืออะไรอยากเห็นจังเลยอยากเห็นจังเลย อยากเห็นจัง
เออพี่หน้าหายไปเลย
TikTok Star คืออะไรครับอยากเห็นจังเลย
อุ้ยนี่เขาขิงอ่ะอยากเห็นจังเลยเลย
อยากเห็นจังเลย TikTok Star เป็นยังไงนะ
แนทเดี๋ยวเรานับถอยหลังเลยนะ
อุ้ยเป็นไงของจริงว่ะ
ทำหน้าเลยทำหน้า
แกรู้ตัวไหมแกเป็นคนหน้ามันไส้เหมือนกันนะพี่ฝ้าย เป็นคนหน้ามันไส้เหมือนกันนะ
ป้าลองนับถอยหลังดิ เอาเฮ้ยจะนับถอยหลังแล้ววะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2
เอ้ย นับเร็วด้วย เฮ้ย อ้า รถไฟ
เย
ขอบคุณครับ
้เค
แนทครั้งแรกว่ะ